ตอนนี้จักรแลเปียกหมดแล้ว ตอนเนี้ยหายใจหอบมากเลยแจ็คก็เป็นผู้หญิงสวยขนาดนี้นะยังมาให้แจ็คกางได้ยังไง ของพี่กรณ์น่ะดึงให้ตึงหน่อยสิหนูไม่มีแรงดึงแล้วอะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้แจ็คสตอรี่จะพาทุกคนมาทำงาน <laughs> วันนี้แจ็คจะต้องมาช่วยพี่กรณ์กางบังนะทุกคนกางบังก็คือ อ้าวมาแล้วเหรอพี่กรณ์แป๊บนึงน้องไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนเท่าแก่มาแล้วเหรอ นี่นะทุกคนแจ็คกำลังจะช่วยพี่กรณ์กางบังนะทุกคนบังก็คือผ้าดำตรงนี้ที่แจ็คเคยทำคลิปไว้แล้วก่อนหน้านี้นะฮะนี่เดี๋ยวแจ็คจะขึ้นปกคลิปไว้ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงกางบังตรงนี้เพราะว่าวันนี้เท่าแก่จะมาปลูกผักเพราะว่าตอนที่เราปลูกผักครั้งแรกเราต้องกางบังไว้ก่อนนะฮะทุกคนเพื่อที่ว่าให้เมล็ดผักนั้นน่ะมันงอกขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเก็บเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วจะไปทำงานแล้วเดี๋ยวไปดูกันถอดไว้ข้างนอกดีกว่าจะได้ไปทุกคน มาแล้ว แม่กินข้าวก่อน ไม่มีเรียกแม่เลย
ไปเปิดเลยในตู้เย็น
ซุ้มที่5คือซุ้มไหนอ่ะ นี่เหรอ1 2 3 4 5ใช่ซุ้มนี้ตังซุ้มนี้โอ้ใครแน่ พ่อมันแห้งแน่แล้วเนาะก่อนอยู่ซอก ก่อน พี่กรณ์อยู่ซอกไหนอ่ะ อ้าว อ๋อแกเดินไปดูข้างหลังใช่ไหม อะไรที่ยักษ์ค่ะตอนนั้นก็ ดูอากาศข้างหลังตอนเช้าดิโคตรสวยเลย คนนี่นะ แจ็คก็จะมากางบังอย่างนี้แหละ อ่ะ เดินมาดู นี่นะครับ ก็จะเป็นแสลมสีดำนี่นะคะก็จะกางให้สุดซุ้มเลย วันนี้กางทั้งหมด5ซุ้มนะทุกคนงานของแจ็ควันนี้คือกาง5ซุ้มก็จะจบงานและส่วนว่าอาจจะช่วยงานพี่กรณ์หรือเถ้าแก่นิดๆหน่อยๆแค่นั้น เพราะว่า ปกติแล้วงานกางบังเนี่ยจะเป็นงานผู้ชายนะคะ ทุกคนพี่กรณ์จะทำกับเถ้าแก่นะ ผู้หญิงมีหน้าที่ตัดผักอย่างเดียว แต่ว่าเราไม่มีผักตัดแจ็คก็มาช่วยพี่กรณ์กางบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่า มันกางมันไม่ได้กางทีเดียว30กว่าซุ้มอ่ะทุกคน แต่ว่าแจ็คต้องบอกก่อนว่าสวนแจ็คเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนสวนอื่นนะสวนอื่นเขาเป็นอัตโนมัติเขามีปุ่มกดปุ๊บผ้าดำก็กางนะทุกคนผ้าข้างก็เอาขึ้น แต่ว่าสวนแจ็คนี่เป็นอัตโนมือนะคะทุกคน <laughs> สวนอื่นเป็นอัตโนมัติสวนแจ็คเป็นอัตโนมือนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันกางกันยังไง
พี่กรณ์มาแล้ว
ก่อนมาแล้วพี่กรณ์ก็เข้าซอกตรงนี้ไง
แจ็คเข้าช่องนั้นเหรอ
หนูเข้าช่องนี้ได้หนูจะถ่ายคลิป
นี่มันแห้งแล้ว
มันเดินง่ายนะ
เดี๋ยวนี้นะงวดที่แล้วมัน มีน้ำขังกันเปียกชื้น
งวดที่แล้วหนูจะอ้วกเลยอ่ะเหนื่อยมากเลยอ่ะ
บางมันชื้นมันดึงยาก มันมีน้ำค้างขัง ดึงอีกแจ็ค ดึงอีก แจ็ค
ผูกกับอะไรอ่ะพี่กรณ์นี่เหรอ
ของเสากัน เนี่ย ของเสากัน แล้วก็ไปที่ลวด
น้องยังไม่ได้แกะ
เห็นมีความรู้สึกว่าซุ้มฝั่งนี้มันสั้นกว่าฝั่งนู้นนะ
สั่นอยู่
สั้นกว่าเนาะ
ซุ่มที่13น่ะยะก็มู แต่แกแล้วว่าซุ่ม13นี่เนาะ
มายูมาแม่ขยับมา
เดี๋ยวแม่ดึงกลับขึ้นให้ ไม่ต้องมา
เหลืออีกตั้งชั้นหนึ่ง
ไม่ต้องมา
แม่ไม่ต้องดึง
มา เร็ว ดึงเร็ว มันสั้นๆเองไม่เป็นไร
ไม่ต้องดึง เดี๋ยวพี่กรณ์ดึงไม่ตึง เดี๋ยว พี่หลิวดึงไม่ตึง
ปล่อยเขาเถอะแม่ เขาดึงให้ตึงแม่มาถอยมา อยากช่วยนะ อยากช่วย
นั่งเบิ้งก็ได้
เดี๋ยว โอเค
แจ็คกับพี่กรณ์ก็จะเป็นคนดึงกางแสลมสีดำนี้นะฮะ แต่ว่าจะขออนุญาตเรียกว่าผ้าดำแล้วกันนะครับ เพราะว่าคนที่สวนนี้เขาเรียกกันว่ากางบังหรือผ้าดำนะครับทุกคน ก็จะมีแม่แล้วก็มีแอน มีพี่หลิวคอยมัดเชือกตามตูดอีกทีนึงนะฮะ จะได้ไม่ต้องแจ็คกับพี่กรณ์จะได้ไม่ต้องเดินวนกลับมามัดอีกนะครับ
แต่อยากนั่งให้เขาตั้งตอบพ่อบักขาวมาห้องลูก
ตอนนี้ผ่านไปได้1ซุ้มแล้วนะทุกคน แจ็คกางเสร็จไป1ซุ้มแล้วกำลังจะเริ่มซุ้มที่2แล้วก็ซุ้มที่3นะครับ
พักหัวพักแม่
ตอนนี้พร้อมพอ
ได้ถึงนู่น แล้วหรือว่าผูกนี่เลย
เที่ยงถึงถ้าไม่ถึงก็ผูกนั่นเลย ถ้าเชือกถึงก็
ดึงให้มันตึงแล้วก็มัดแบบนี้นะ เรียบร้อย
นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นซุ้มที่ 4 แล้วก็ซุ้มที่ 5 นะครับ ช่องที่แจ็คยืนอยู่นะฮะ ตอนนี้ที่กำลังกางอยู่คือซุ้มที่ 4 นะครับ เสร็จจากซุ้มนี้ซุ้มข้างๆคือซุ้มที่ 5 ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน
ของพี่กรณ์น่ะดึงให้ตึงหน่อยสิหนูไม่มีแรงดึงแล้วอ่ะ
ดึงไปข้างหน้า กระตุกไป เดียวนะ ต้องมา เดี๋ยวจะ
ซุ้มนี้คือซุ้มสุดท้ายแล้วนะทุกคน ซุ้มที่5แล้ว ใจจะขาดเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบหายใจหืดหอบมากเลยอะทุกคน
เอาออกนอกเหล็ก ระวังม้วนเหล็กนะเผื่อมันจะ
เหนื่อยไหมพี่กรณ์ <laughs> หน้าแดงเลย จากหน้าดำกลายเป็นหน้าแดงเลย
ถ้าคนเดียวนี่หนักเลย ให้มันกลางสักตากแดดสักรอบนึงก่อนตอนนี้ดึงคนเดียวได้แล้ว
นี่นะครับทุกคน ก็คือซุ้มที่เรากางเสร็จแล้วก็จะมีผ้าดำหรือบังเนี่ย ที่เราใช้บังแดดเนี่ยอยู่ข้างบนแบบนี้นะฮะ ซึ่งแต่ละซุ้มเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะทุกคน คือมันยาวมาก แล้วเราต้องเดินไปกลับหลายรอบนะฮะ กว่าเราจะกางเสร็จแต่ละซุ้มนะฮะ <sighs> เอาเรื่องเหมือนกัน เพราะที่แจ็คบอกว่าเอาเรื่องเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราเดินดึงแชลมหรือดึงผ้าดำตรงนี้นะฮะ ตรงร่องทางเดินนะทุกคนก็จะมีขี้โคลนขี้เลนอยู่ โอ้โห โคตรจะติดรองเท้าบูทเลยทุกคน เหงื่อนี่ออกพลักๆเลยอะ และนี่นะคะทุกคนก็คือทั้งหมดของงานวันนี้ของแจ็คนะฮะ ก็คือว่า กางบังทั้งหมด 5 ซุ้ม ซึ่งแต่ละซุ้มนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยทุกคนเรียกเหงื่อตอนนี้จักรแลเปียกหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แจ็คด้วยนะทุกคน จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป คือตอนเนี้ยหายใจหอบมากเลย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกคน เนี่ยแหละแจ็คถึงบอกว่า ปกติที่สวนแจ็คอะ เขาจะให้ผู้ชายกาง แจ็คก็เป็นผู้หญิงสวยขนาดนี้เนาะยังมาให้แจ็คกางได้ยังไง ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจุ๊บ